โอเคครับผม สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKA มารุแล้ววันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม CookieRun Kingdom แล้วเราก็ไม่ได้มีอันอื่นอันใดนอกจากวันนี้เนี่ยเราถึงเริ่มงานยามดีและแชทที่เราจะมาสุ่ม skin ระดับ Legendary ทั้ง 2 ตัวของเจ้า Black Pearl แล้วก็ Sorbet นั่นเองนะก็เจ้าตู้ skin Legendary ทั้ง 2 ตัวเนี่ยนะมันก็ถูกอัปเดตมาพร้อมกับคุกกี้ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่ารสทาร์ตาแดงนั่นเองนะเนี่ยมันก็คือรสทาร์ตาแดงที่มันเป็นสาย ระยะไกลนั่นเองซึ่งผมก็ได้ทำคลิปเปิดกาชาของเจ้าทาร์ตาแดงไว้เรียบร้อยแล้วล่ะก็ใครยังไม่ได้ดูก็สามารถเข้าไปดูคลิป ในช่องวิดีโอของผมได้เลยนะแต่ทีเนี้ยมันไม่ได้มีเพียงแต่อัปเดตมาเพียงแค่ skin เท่านั้นเว้ยแชทมันก็ยังมีเพิ่มมาโดยกิจกรรมเนี่ยมันทำให้เราอยากมาเปิดกันมากขึ้นมันก็คือกิจกรรมฉลองเปิดตัว skin Legendary Cookie แห่งปี 2022 นั่นเองก็คือถ้าเราสุ่มไอ้เจ้าตู้ที่มันเป็น Black Pearl แล้วก็ Sorbet ได้เนี่ย 80 ครั้งเราจะการันตีเลยนะเนี่ยเราสามารถเลือก skin ระดับ Legendary ได้ถึง 3 ตัวว่าเราจะเลือกใครระหว่างนางฟ้าทะเลซอเบแล้วก็ Black Pearl เลยนะก็ ถ้าเปิดครบ 80 นะแน่นอนฮะเราก็ไม่พลาดสิเราเตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยรูบิกผมมีทั้งหมด 29,000 ผมไม่เปิดหมดแล้วนะผมจะเปิดเพียง 80 ครั้งเท่านั้นเพื่อที่จะเอาการันตีระดับ Legendary เท่านั้นเองโอเค ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนอะเราไปดูรับชม teaser ของเจ้าสองตัวนี้ก่อนแล้วกันไป
ขอต้อนรับสู่ความมืดมิดสุดล้ำลึก ยิ่งดิ้นรนก็ยิ่งจมสู่ห้วงลึก นี่แหละความมืด
ถึงจะอยู่ในความมืด แต่ถ้ามีแสงหนึ่งดวงแล้วก็ ยังไงก็หาทางเจอ เรื่องราวที่ฉันจะส่งต่อ อาจจะทำให้เกิดการเริ่มต้นใหม่ๆก็ได้นะ
ความมืดจะกลืนกินเจ้า
จะส่งสารไป
ราวกับใต้น้ำสุดลึก
เสียงแห่งเหล่าเทพ
ก็ น่าตื่นตาตื่นใจนะระหว่างพลังแห่งความมืดแล้วก็พลังแห่งแสงเนาะทั้ง2ตัวเนี่ยก็มาบรรจบกันกลายเป็น skin 2ตัวนี้โอเคไปเราไปสุ่มกันเลยไป5ครั้งแรก let's go อุ้ยเป็นระดับ epic ออกนะอันนี้ผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็นระดับแบบมีปีกอะ epic อะ บับเข้าให้สวยงามฮะแชทแล้วก็ผมสำหรับ ID เนี้ยนะผมยังไม่เคยสุ่ม skin แม้แต่ครั้งหนึ่งเลยนะ เคยสุ่มแค่ครั้งเดียวที่มันเป็นแบบว่าแจกของเจ้าตัวคุกกี้กาหารอะที่เป็นแบบ normal เลยนี่จะเป็นครั้งแรกบับมาฮะครั้งแรกของผมก็ไม่รู้นะว่าตัวอะไรจะออก epic เนาะ โอเค โอ้อันนี้สวยนะอันนี้ผมชอบมากเลยเจ้าโครงกระดูกชะเอมเนี่ยไป บับหุ้ย เอสเปรสโซ่นะจาก ID เก่าผมยังไม่เคยได้เลยนะเอสเปรสโซ่โอเคไป5ครั้งแรกถือว่าไม่เกลือครั้งต่อไป อุ้ยครั้งต่อไปก็ epic ออกอีกแล้วว่ะแชท โอเคปีกมาขอ2ตัวเลยได้ไหมล่ะเพื่อน <laughs> ผมเกลือกับเจ้าตัวคุกกี้ ไอ้ทัสตาแดงไปแล้วผมขอไม่เกลือกับ skin แทนได้ไหมล่ะ โอเค มากี่ตัวละครับ บับเข้าให้ตัวเดียว ตัวอะไรที่เราจะได้นั้นก็คือ เฮ้ย โรสโกโก้ epic เหรอ ทำไมมันดูอลังจังอะ ไม่ <laughs> เป็นไร มันอลังก็ดี ถือว่าเป็นแบบตัว rare เหมือนกันนะ ก็ไม่เลวร้าย rate drop เท่าไหร่อะสองตัวเนี้ย 0.4 โอ้ เท่ากับการสุ่มเจ้าตัว ระดับ dragon เลยเนาะ ไป
Nope.
อันนี้น่าจะเป็นธรรมดาละ น่าจะไม่มีอะไร ปั๊บ ไม่มีอะไรฮะ อันนี้ไม่มีอะไร โอเค ดูทั้งหมดไปเลย ว้าว ไม่มีอะไร โอเค ครั้งที่2ผ่านไปเร็วมาก ไป ครั้งที่3ลุย อุ้ย ครั้งนี้ epic ออกแล้วแชท โอเค ไม่รู้จะมากี่ตัวนะ เราจะรู้ได้ไงว่าตัวระดับ Legend ออก ผมก็ยังไม่เคยเปิดได้ Legend เหมือนกันนะ ตั้งแต่ครั้งก่อนที่เจ้าตัวแสงจันทร์มันออกมาเนาะ ก็เปิดยากอยู่พอสมควรแหละ บับเขาให้มา2ตัวไงล่ะรอบเนี้ย อันนี้สวยมากเลยนะเนี่ย ไป โห รถหมาล่าตัวนี้เท่มาก ไป โห รถหมาล่า2ตัว ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไป
Nope.
โอเค อันนี้ธรรมดา skip เลยจ้า ไม่มีอะไรทั้งนั้น ตัวมีตั้งหลายตัวยังจะซ้ำกันอีกเนาะ <laughs> โอเค ไป
Nope.
ตัวธรรมดา เราก็ไม่มีอะไรมากนะ ถ้าเราก็ต้อง มาลุ้นเอาแหละว่ามันจะได้สักตัวบ้างหรือเปล่า การันตีขนาดนั้น เราเปิดไปเร็วมากเลยนะ ไป
Nope.
โห อันนี้เกลือเลยนะ เพราะว่าเป็นรูปกะโหลก ดูตรงชุดได้นะแชท ถ้าเกิดอยากรู้ว่าแบบเราเกลือไม่เกลือ ให้ดูตรงตู้อ่ะ มันจะขึ้นเป็นรูปกะโหลก โอเค ไป
Nope.
โหเนี่ย อันนี้ก็เกลือ ดูตรงชุดเลยตรงเนี้ย อันนี้เกลือ ถ้าจะแบบไม่เกลือจะต้องเป็นแสงแบบว่าสีดำๆป่ะชุดดูฮารุฮารา ไป
Nope.
นี่เนี่ย อันนี้ป่ะ ไม่ฮารุฮาราเราก็ skip ไปได้เลย เพราะว่ามันไม่มีอะไร คลิปเปิด ไอ้สุ่ม skin เนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ระยะสั้นอยู่พอสมควรนะ <laughs> โอเค ไป
Nope.
โอเค เอ้ย มันไม่ออกแล้วเหรอ epic อะมึงมีให้กูเท่านี้เหรอ ไม่ใช่ละมั้ง โอเค ไปครับ ไม่ใช่ละ เฮ้ย สุ่มผิดตู้ปะเนี่ย โห อันนี้แบบว่าเกลือจัดๆเลย ไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ย ไม่ใช่ เหลือ40ครั้งเอง 40 ครั้งแล้วผ่านไปเร็วอยู่นะ <laughs> โอเค ไป โอ้ โอ้โห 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 น่าเศร้าใจซะเหลือเกิน การสุ่ม skin ของเราก็เกลืออีกตามเคยนะ <laughs> ครั้งก่อนที่สุ่มไปก็เกลือ ครั้งนี้ก็โอ้โห แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าแห้งกว่าเยอะเลยอะ แบบ epic ออกน้อยจัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะหมดแล้วนะ เฮ้ย เหลือ10,000เดียวแล้วเด้อ โอเค epic มาแล้ว มากี่ตัว มา5ตัวเลยไหมล่ะ บับ บินขึ้นสู่ท้องนภาไปแล้วไงล่ะ ช่างตัดเย็บเสื้อของเรา มาเลย บับเขาให้มาตัวเดียวโอเค อย่าซ้ำเลยเด้อ โอเคตัวใหม่เอ้ย พาเฟ่เหรอ จะรสลาเต้ รสลาเต้ชุดใหม่นี่สวยน่ารักอยู่นะโอเคไปครับ let's go โอเค epic ออกแล้วนะแชท โอเค สวยสวยสวย มันจะมีโอกาสที่ผมจะได้ legend แบบโดยที่ไม่ต้องแบบได้การันตีเลยไหมวะ ถ้าผมเลือกเหรอผมอยากจะเลือกซอเบนะแต่พอดีซอเบตอนนี้ผมยังไม่มีเลยเด็ผมมีแค่ Black Pearl บับเขาให้มาตัวนึงโอเค ไป ว้าย ก็บ้าเกินไปแล้ว ซ้ำเยอะไปแล้วไอ้น้อง เหลืออีกเท่าไหร่20 ครั้ง ไปเหลืออีก15 ตัว อันนี้เกลือ skip โอ้15 ตัว epic ออกไงล่ะ skin ระดับ epic ออกแล้ว ป้าบินขึ้นสู่ท้องนภา มาขอ2ตัวได้ไหมซ้ำ2ตัวเลยเพื่อนซ้ำไปก็ทำอะไรไม่ได้นะ skin อ่ะ โอเคบับก็ให้มาตัวเดียว ไป What โอ้ ไอ้นี่ขอเป็น เออโหไม่ได้อยากจะได้ตัวนี้เลย <laughs> ไม่ได้ใช้อ่ะ <laughs> วิยามันอ่ะอยากได้เป็นเจ้าตัวไซเคปไซซินอ่ะโอ้เศร้าเลย โอเคแต่ก็ถือว่าดีนะที่ยังได้ไป
Nope.
อันนี้เกลือ ต่อไปน่าจะตัวท้ายของเราแล้วล่ะแชท ไปดูก่อนน่าจะตัวท้ายแล้วนะ เหลือ9 ครั้งใช่ไหม ก็สุ่มไปใช่แหละตาท้ายเอ๊ะหรือเปล่าวะหรือว่าเราครบแล้ววะขอไปดูแป๊บ ครบแล้วนี่อ้าวชิบหายแล้วจบแล้วดิ ขอรับก่อน โอเคเรามาดูเลยเราจะเอาใครดี เห็นปะสวยหมด สวยหมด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  แต่อยากได้มากเลยอะ <laughs> แต่ขอเลือก มาแล้วครับ Black Pearl Oh my god บาปเข้าให้ยังไงล่ะผู้ปกครองในความมืดมิดคุกกี้ Black Pearl ระดับ Legendary ว้าวสวยงาม โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู การ PVP ของเจ้าตัว Black Pearl หน่อยดีกว่าไปดู skin ของเขาเอ้ยไปดู skill ของ skin หน่อยเผื่อมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไป
Tonight I'm so alone. This sorrow takes a hold. Don't leave me so cold. Your touch used to be so kind. Your touch used to give me life. I've waited all this time. I've wasted so much time. Don't leave me alone, 'cause I barely see it all. Don't leave me alone. I'm falling in the black, slipping through the cracks, falling to the depths. Can I ever go back? Dreaming of the way it used to be. Can you hear me? Falling in the black, slipping through the cracks, falling to the depths. Can I ever go back? Falling inside the black, falling inside, falling inside the black, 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 black.